เห็นไหมตอนแรกมันกัดมันจะพุ่งขึ้นน้ำเราเลี้ยงได้นะแล้วเราปรับเบรกไว้หน่อยหนึ่งแต่พอมันอยู่มันลงล่างแล้วไปตามน้ำน้ำหนักตัวบวกแรงมันนะครับต้องผ่อนเบรกนิดนึงเรื่องเบรกน้ำนะไม่ต้อง ไม่ต้องรีบมากนะครับตรงเป็นแก่งเนี่ยเราควบคุมปลาเราดูว่าปลามันอยู่ตรงไหนของน้ำอ่ะเนี่ยเข้ามาแล้วตรงนี้ตัวไซส์สวยเลยนะโลกว่าโอ้สวยมากตัวนี้นะมามาดูนี้กันยังอ่ะมาเช้านี้ยังไม่ทันข้ามแก่งเลยบอกจะยิงไปฝั่งน้ำตื้นมาน้ำลึก <laughs> กำลังเดินข้ามไปนะครับแต่ยิงไปก่อนมันฉวยเลยนะครับจิ้งจอกน้ำจืดนะต้นน้ำนะมันอยู่ตรงวังนะครับวังที่เป็นน้ำลึกหน่อยนะตัวนี้อยู่หัวแก่งเลยนะครับสวยมากดูจริงๆผิวน้ำตุ่มๆตอนเช้าปลายน้ำเลยนะครับบางทีเจอน้ำเกือบกร่อยด้วยนะครับนะไปปลายแม่กลองไปปลายเจ้าพระยานะฮะแถวอัมพวาก็มีนะครับตอนนั้นน้ำก็กร่อยแล้วนะตรงนี้ล่าเหยื่อแต่ต้นน้ำเลยไปเวลาปล่อยเราจะปล่อยตรงที่ไม่ใช่เป็นกระแสน้ำนะเป็นน้ำที่แบบเบาๆหน่อยนะจะได้ตั้งตัวได้นะครับทรงดีวันนี้ดีนำไผ่ไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> ไปเอาแว่นมาปะเนี่ย
ไม่เหรอ
ดำน้ำมา
เอา
เออพวกนี้ดีวะ
ไม่มีเลยเหรอตีหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ตีเพิ่งมาถึงเนี่ยยังไม่ตีตีได้เลย
แล้วเมื่อคืนพี่อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ที่โฮมสเตย์ครับ ตรงแก่งแก่งแรกที่มีกระโจมสีขาวๆอ่ะ
ข้างในอะนะ อ๋ออ๋อ
นอนอยู่ในกระโจมน่ะ
โอ้ยเปลี่ยนไปหมดเลยเว้ย ไอ้กี้โดนกัดตรงไหนแถวนี้
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงหินใช่
อยู่ร่องเหรออยู่เหมือนเดิมเหรอ
ใช่
กินไปแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวใหญ่ก็หมดแล้วเนี่ยเสียงดังเนี่ยอ่ะเดินขึ้นดีกว่า
ไปครับ
เออมาวันเดียวมาพิเศษปีล่าสุด
อเดบารันไหมน่ะ
อเดบารันปีล่าสุด
โอ้โห ตีพลิ้วเลยงานนี้
โคตรเบาเลย
อ่าใช่ใช่
ไม่รู้ ได้ปลาไม่ได้ไม่รู้ เอามาฝึกตีก่อน
อุปกรณ์อุปกรณ์ดีไว้ก่อนได้ได้แต่แต่ weight มันคืออ่อนๆอย่างนั้นวะ
ใช่อ่อนเลยครับเนี่ยไปได้ถึงนู้นอ่ะ
เออ weight weight อ่อนมากแต่เดี๋ยวเวลามันตีไกลมากมันรอบที่ตี
สุด
smooth มากตีสบายมือ
แต่เขาบอกเสียง่าย
เอ่อถ้าใช้ผิดประเภท
ถ้าใช้แบบเพศเสีย
เออ
เว้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่เลยใหญ่เลยเร็วโอ้โหไปใหญ่เลยเอาดูด้วยโอ้เฮียตื่นเต้นกับกูอีก เออเรากล้องมาเร็วโอ้โห ไกลไกลฝ่าไป เอาพูดจริง
ตั้ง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 
พุ่งเลยนะจับไปนะ
ดูอะไรเออได้ไม่ดันไว้ยัง จับได้ปะ
เนี่ยเข้าไปแล้ว
เรียบร้อย
เย้
โอ้โห
นี่แหละอีหมาบากระตูมันตกต้นน้ำนะครับ
โอ้โห
นะเรามาดูกันนะ
ดูดูสวิงขาว
อ่ะให้ไผ่โม้ให้ไผ่โม้
ไอ้ยา
ให้ไผ่โม้นะมันแอบมันแอบอยู่ มันแอบอยู่นะครับผมจะเอารบกวนนิดนึงนะครับ
รบกวนหน่อยขอดูหน่อย
ต้นน้ำปลาอพยพปลาพวกนี้ก็ขึ้นต้นน้ำเหมือนกันนะตัวนี้อาจจะอยู่ต้นน้ำตลอดนี่พวก เอาเว้ยเอาเว้ย
ดูว่าปลาอะไรครับ
เอาเว้ย
กูจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกแล้ว
เอาเว้ย
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ยัง
โอ้โหนี่มันใส่ ใส่ร้านอาหารเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเนื้อแน่นมากโหสวยจริงโหสวยมาก
ถ่ายถ่ายไปให้มันอยู่ในน้ำดีกว่าถ่ายไม่อยู่ในน้ำเออ
ใช่ไผ่นั่งลงหรอก
โหสวยจัดนี่เพิ่งเคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกเหมือนกันในธรรมชาตินะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเจอในแม่น้ำลำคลองอ่ะมันจะตัวใหญ่กว่านี้แต่นี่คือต้นน้ำน้ำไหลไซส์นี้นี่ถือว่าใหญ่แล้วเพราะปกติมันจะลงไปอยู่ด้านล่างนะอยู่ในทรายแต่ว่าตอนนี้
เออ อืม โคตรสวยเลย
มันอยู่ด้านบนด้านบนและไซส์นี้นี่ ใหญ่จริงๆนะครับปกตินี่เคยไปเชี่ยวหลานตัวแค่นี้นะต้นน้ำ
อืม
เนี่ยเห็นไหมแล้วมันจะอยู่ในแอ่งนะ ต้นน้ำอ่ะมันจะมีที่ที่มันอยู่มันไม่ค่อยอยู่น้ำไหลแรงๆนะมันจะแอบอยู่ด้านด้านนอกด้านนี้น้ำไหลเหมือนกันแต่มันตัวนี้หลบอยู่หลังหินนะ
อืมนี่
นะไผ่โชว์โชว์โม้หน่อยโม้หน่อย
ปลาบูนะฮะนี่เป็นปลาบูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะชนิดนี้ บูทราย marble goby เนี่ยเขาเรียกกันอย่างนี้ สวยมากเลยตัวนี้ โอ้โหดูครับ แต่สถิติของประเทศไทยที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี่รู้สึกจะหกโลเลยนะ
หกหกเจ็ดโลหก
อืม
มันโตได้หกเจ็ดโลนะแต่ว่าส่วนมากก็ไปอยู่น้ำน้ำลึกกว่านี้ไม่ไม่อยู่ต้นน้ำนะครับ
อืม
อ่ะเนี่ยที่เขาเรียกไอ้ ตำนานปลาบูทองอะไรตรงนี้ปลาบูทรายเนี่ยปากปากมันนะนะครับอ้าได้กว้างมากแล้วจับมันจะขู่นะ มันจะขู่หน่อยนึงมันจะทำตัวพอง ปากมันจะอ้าได้กว้างแล้วฟันเนี่ยจะอยู่ข้างบน
อืม
และข้างด้านล่างนะครับ แล้วก็มีฟันข้างๆเหมือนกัน นะกินเหยื่อที่กินทั้งตัวเลยอมปุ๊บ กัดทั้งตัวนะครับ กลืนเลย
สวยมากตัวนี้สวยจริงๆ
มันจะแอบอยู่เมื่อกี้เราเข้าได้ใกล้มากเพราะว่ามันมันคิดว่าตัวมันอะสามารถพรางได้ดีมันเลยไม่ขยับนะครับแต่เราเห็นอยู่ไผ่นี่เดี๋ยวนี้สายตาดีมากนะ เนื่องจากว่าเลิกเป็นนักตกปลาเป็นเป็นนักดูปลาเดินมาปุ๊บเห็นเลยคือมันมันมองยากมากเดี๋ยวจะให้ดูนะอ่ะเนี่ยดู นะครับมันค่อนข้างจะกลืนกับกลืนกลืนกับสีหินเห็นไหมกลืนกับสีหินทีเดียว
ใช่
แล้วเราก็ปล่อยมันไปแล้ว
ปล่อยไปเถอะ
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงไม่ไปไหนเลย
ไม่ไม่ธรรมดา
ในด้านด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เออ
อ่ะเอามือจับได้เลย
ไม่ธรรมดาจริง
ผมนี่สุดยอดเลย สุดยอดเลย
เรามือจับก็ได้นะเนี่ยรู้ไหม
จับปลามือเปล่าเลย
เรา เราเราเน้นจับปลามือเปล่าสวิงไม่ต้อง
สวยสวยจริงๆตัวนี้
อ่ะ ให้ได้ดูว่าว่าลายมันอ่ะมันค่อนข้างจะกลืนมันเป็นนักพรางตัวนะครับมันบางทีมันพรางมันพรางตัวอยู่ข้างหินนะครับแหล่งน้ำนี้แล้วปลาปลาเล็ก ว่ายมามันก็ปุ๊บ
ใช่
นะนี่ก็คือหนึ่งในนักล่าวันนี้ถือว่าโชคดีมากนะ
นี่เป็นอีกชนิดหนึ่งนะเนี่ยที่ที่ผมได้มาเจอในเอ่อที่นี่นะที่แก่งกระจานเป็นเป็นชนิดใหม่เลยที่ได้เห็นเนี่ย ของที่นี่
เดี๋ยวพูดให้เคลียร์ก่อนมัน
ชนิดใหม่ของผม
ชนิดใหม่ที่ไผ่เจอ
เจอกับตาใช่
เจอกับตาในต้นน้ำแต่ว่าไม่ใช่ชนิดใหม่ของของต้นน้ำนะครับคือว่าเรา
ของโลก ใช่
มาเก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บชนิด collect ปลาในชนิดส่วนตัวนะว่าเจออะไรบ้างนะ
ลายสวยเนาะ
Goby Marble นี่ตื่นเต้นนะเนี่ยแต่ถ้ามันอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ในตลาดไม่ตื่นเต้นแต่ตื่นเต้นตรงนี้มันอยู่บนต้นน้ำนี่แหละนี่คือว่า
อืม
เป็นแบบเขาเรียกว่า personal discovery
อืมใช่
นะว่ามันสุดยอดมาก
โอเคครับ
ให้กายชื่นชมหน่อย
กายเอาโทรศัพท์มาปะเนี่ย
เอามา อ๋อดู
ถ่ายมาถ่ายภาพนิ่งให้
อะไรไป
พี่ถือถือขออินเสิร์ตตัวมัน
หน่อย
เดี๋ยวนะ เอามาหมายถึงอ๋อหมายถึงว่า
อ๋อไม่เดี๋ยว
แล้วพี่มีพี่มี
เอาของ
โอเค
เอาไอ้ ยักษ์ยักษ์ต้องอินเสิร์ตแทงลงเพื่อให้มันอยู่น้ำเออ
ใช้ไอโฟนไหมเนี่ย
ไอโฟน สิบเอ็ด Pro Max
เอาถือให้
เอาบนตะข่าย
อ่า
ขาวได้ป่ะ
เนี่ยถือเลย
ปลาบูอะไรฮะ
อืม
อ่าอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
บูทรายครับไอ้นี่ไงแม่บาบูทองไง
อ๋อ นี่คือบูตัวนี้เลย
อืม
อืม
หนึ่งสองป๊าบ
เฮ้ยถ่ายให้มันอยู่ในสื่อมันดูนี่กว่าถ้าอินเสิร์ตอ่ะเออให้มันอยู่แบบว่าเอออยู่กับน้ำอย่างนั้นนะ
อืม โอ้โหสีโคตรสวยเลยเลย
เราเห็นได้ไง
ตาดี
จะเดินไปเหยียบมัน
อ๋อ
ไปเดินไปเตะหัวมันเลย เตะ
นี่ครับพอดีล่องล่องมีดเลยเนี่ยท้องมันเนี่ย
เตะ อืมเนื้ออย่างแน่น
อ้าวเฮียไทเทเนียมกูทำไมมันขึ้นสนิมวะ ไม่ขึ้นสนิมจริง
พี่ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยดิถ่ายถ่ายภาพนิ่งในมือนะอืมทำไมต้องกลืนน้ำลายวะ
เนี่ยไม่ยุ่ย
อะไร
<laughs> พอจับปุ๊บอืม
อื ม
ไปปล่อยเลย
อยากแป๊บนึงมันเก็บฉากใต้น้ำก่อน
เอา อืม โคตรเท่เลย
พี่เอ ไอโฟนถ่ายในน้ำได้ป่ะภาพนิ่ง
มันถ่ายใกล้มันเบลอร์ไหมเหรอ
ถ่ายได้
นะ
เนี่ยมันเบลอร์ไหม
ครึ่งช็อต
ก็
แล้วก็ไปเปลี่ยน
ไม่เบลอมากเท่าไหร่
เมมบอร์ดที่เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย
เออไม่น่าเอาโทรศัพท์ติดไว้ใส่เคสกันน้ำแล้วด้วย
จะเอาโทรศัพท์ที่ใส่เคสกันน้ำใช่ไหม
ก็ใส่
ใช่ใช่
แอปอ่ะ
เออดีว่ะ
กดสองทีเปลี่ยนฟิลเตอร์
แต่แต่ฟิลเตอร์มันใช้สำหรับทะเลใช่ไหม
เออ อยากออกดิ
อืม ดูตามันดิตามัน ที่นี่นายมีตัวใหญ่กว่านี้นะ นายมีอยู่แล้วล่ะ
ชัดเจ๋วชัดเจ๋ว
ไปปล่อยครับ นี่ปล่อยตรงนี้ก็ได้ร่องนี้ใส
อ่า
โอเค อ่ะโมโมโมหน่อยพลอยโมหน่อยปลาอพยพ โมโมหน่อยโมโมหน่อยเอาโมโม
ๆเอาเลย เรารู้ได้ว่ามันอพยพวะ
เอ้ยมันก็ต้องมันจะไม่มันก็อพยพหมายถึงว่ามันเดินทางนะ
อบ
อ่า
ปลาต้นน้ำนะครับ อ่ะโมส่งท้ายหน่อยโมส่งท้ายหน่อยว่าเอ้ยเจอครั้งแรกนู่นนี่นั่น
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักดี
เอาเอา
จะพักรุดไปเลย
เมื่อกี้มันบุดไปแล้ว
บุดไปแล้ว
<laughs> จับทัน
มันจับทันจับไม่ทันหรอกไปจับมันทีหลัง
ไม่ทันมันมันมานอนมันมานอนรอนิ่งๆ
เอายัง
มันนอนรอให้จับ
อ่ะใส่ใส่ไป
นี่นะครับเป็นปลาบู่ทรายนะฮะครั้งแรกที่มาเจอบนต้นน้ำนะครับก็คิดว่าปกติมันคงอยู่ข้างล่างนี่แหละแล้วมันก็คง เอ่อทวนน้ำขึ้นมานะครับก็ ถ้าให้คาดเดาก็คงมาหาที่ดีๆแล้วก็มีโอกาสที่จะมาผสมพันธุ์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ได้เจอครั้งนี้นะฮะ
พร้อมแล้วครับ
ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง ครับผม
<laughs> พร้อมมันพร้อมแล้วเดี๋ยวจะหลุดมือไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ
เชิญครับ
ไปแล้วจ้า
พออยู่ในน้ำสีมันชัดกว่าเดิมเลย
มาโบโกบี้
อ่า
สุดยอดตัวนี้นี่สุดยิ่งกว่าได้อะไรทั้งนั้นเลย เห็นไหมต้นน้ำมีอะไรหลากหลายนะเราเจอนักล่าสองแบบแล้วเราเจอปลาเหยื่อหนึ่งแบบแต่ที่มีแต่เก็บเพราะ นกนากมันจับกินหมดแล้ว
โอเค มาแล้วมาแล้ว
อ่ะตกปลาได้แล้วนี่พี่เอผมเล็งไอ้ไอ้วังเนี้ยตั้งแต่อยู่โค้งนู้นเลยนะว่ามันนี้ตัวใหญ่แต่เราเราเสียสละให้
อ่าใช่
รักกันนะ
ให้คนนี้ดีกว่าโดนไปมันได้โดนป้ายดูขึ้น
สนิทเลยแหละ
เออแยกขาย
กายเคยโดนแล้วหัวแก่งตรงนั้นเรียบๆอ่ะตรงนั้นเรียบๆอ่ะ
อะไรเหรอ ตัว มีตัวใหญ่เหรอ
เนี่ย
ใช่ปลาใหญ่จะอยู่นะอยู่ตรงหัวแก่งที่
อัน ไม่พี่เลงเลงตั้งแต่ที่อยู่ตรงนู้นเนี่ยข้างล่างว่าจะมาตีตรงนี้แต่เห็นกายมาเดี๋ยวเสียสละให้กายส่งไม้แรกไปตัวใหญ่
เดินไปเดินไปตี
ได้ไปปลาอาจจะหายไปเลยก็ได้นะ
ตอนแรก
ลองก่อน
ตอนแรกไปไม่กัดไม้สองนี่อาจารย์
<laughs> นี่เสียสละไม่ใช่นู่นไม่ใช่นี่แหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นแหละตรงนี้อย่าใกล้อย่าใกล้มากอย่าใกล้มากอย่าใกล้มาก
ยอดยอดยอด
ย้อนรู้
ตอนนี้ก็ที่ไป
อ๋อ
ลงไปเลย สปริงมันแข็งไม่ได้เฮ้ยจะเดินมันแข็งได้บางทีอ่ะ
อ๋อ
กายหยุดหยุดตี
ดีแค่นั้นแค่นั้นแหละ
หยุดหยุดหยุด
ตรงนู้นเลยเหรอ
ข้างขวาข้างขวา เอาไว้ไว้
นั่นแหละนั่นแหละเร็วเร็วกว่านั้นอีกเออ
เออ แตกเลย
มันก็รอบเร็วแล้วแต่สปริงเนี่ยคันยาวสูบคันอ่ะมันเร็วกว่า
อ๋อ โอ้ก็ถึง
อันนี้มันเข็นไม่ได้เพราะว่าเราเอาคันปลายนี้มาไง
อ๋อมันอ่อนไปใช่ไหม
เออ มันไม่เหมาะกับการตีผิวน้ำไง ปลายมันต้อง ฟาสต์หน่อยถึงหน่อย
โอ้
แม่งลืมเลย
ใช่ต้องเดินช้าๆก้าวก้าวสั้นๆก้าวสั้นๆก้าวสั้นๆ เรียกว่าเหยียบให้ปลา
ให้ดูนี่ก็ตีเดี๋ยวพี่ตีขวาง เนี่ย แล้วมันอยู่นี้มันก็ขึ้นมาอย่างนี้ เฮ้ยตีตรงหน้าเลย แล้วมันตามสองทีมันไม่เอา ตรงนี้อะไรวะเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้จะตามสองที มันก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห โอ้โห อื้อหือเต็มดิ
กามากามามันมีกามาเดิน
อืมรองเท้าวิ่งดีสุด
ในลำธาร
โอ้ ทำแบบตื่นเต้นเหมือนโดนปลาหน่อยดิ
เฮ้ย
ยักษ์
โอ้โหเฮ้ย
ยักษ์
เฮ้ย มันไม่ดึงเลยไหม
ซูมมันดิ อ่ะซูมซูมนิ่งๆยักษ์ซูมนิ่งๆนิดนึงตอนมันจับเนี่ยพี่เองไม่เข้าใกล้
เรียบร้อย โอ้ยกินลึกจัง
เรียบร้อยยักษ์ไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ยอย่างนี้ช็อตอย่างนี้แหละนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยจับไปอย่างนี้ดิ
มันไม่มีเงี้ยง
ผมไม่น่าปลดง่ายอย่างเลย อ่าปลายักษ์ให้ไผ่โม้หน่อย ต้นน้ำครับ วันนี้พามาตกกระสูบตัวละขีด
พร้อม เป็นปลากระสูบต้นน้ำครับตัวแรกของปีนี้เลยมั้งเนี่ยที่ได้เจอกัน
งามๆเก็บแค่นี้นิดหน่อยพอละ
สวยสวยสวย ผมปล่อยแล้วนะ โชว์โชว์ตัวโชว์ตัว โชว์ตัว ไปเจอกันใหม่ เฮ้ยโอ้โหนี่ว่าจะซ้ำเหยื่อ <laughs> พุ่งไปที่เหยื่อเลย
โอ้เลยเนี่ย
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ย อุ้ยไผ่มันช้า พระอาทิตย์มันช้า เข้าต่อแล้วเรียบร้อยเข้าหิน
หย่อนเด็หย่อนให้วิ่งหย่อนมันก็วิ่งออกแล้ว
นี่ฮะมันเข้าเข้าอุ้ยเข้าแล้วนะครับเข้าหิน อุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มีหินอยู่ ของตัวมันขวางหินอยู่ มันมีร่องไม้ขวางหินเนี่ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว นี่มันขวางหินอยู่ดีนะพีทนได้นึกว่าพีจะขาดแล้วเมื่อกี้ นะทิ้งตัวไปขวาง โอ้ยขวางน้ำเลยตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ มันอยู่ในร่องน้ำทุกคนอ่าเราต้องไกด์มันมาให้มันอ้อมหินมานะ ไม่ต้องรีบมันล้างไว้เรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะกิ้งข้ามหินมาเอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนคันมาเป็นสปินนารี <laughs> เพราะเราต้องเล่นกระดี่แล้วมันเริ่มร้อนแล้วครับ นะทิ้งตัวตามมันนะครับ เดี๋ยวดึงมันเข้ามาตรงน้ำนิ่งๆหลังหินเป็นต้น ทีนี้มีขนาดนะเนี่ย กดเลยอ่ะ ก็พาทิตช้าเมื่อกี้มัวแต่เล็งอยู่ <laughs> เราเลยต้องเสียบ พี่เอภาพนิ่งดีกว่าท่านนี้ เปลี่ยนเอา พี่เอต้องคีมออกจากปากออกมานะมันกินลึกหน่อยตรงนี้
ได้แล้วครับ
โอเค ไม่ใครผูกช็อกวะ ไม่ใช่เราผูกนี่หว่า
โอ้โหกายกายมันย่ำน้ำจนจบๆเลย
อ่า ตัวนี้อ้วนเลยสวยงามนะครับ เนี่ยอยากนี้นะครับกระสูบ กระสูบอะมันรอจังหวะเป็นนักล่ารอจังหวะอยู่ข้างหินนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับไผ่ตอนที่มันเราเดินมาเห็นหินอยู่สองก้อนด้านหลังนะครับไผ่ก็เล็งอยู่ <laughs> แต่ผมเห็นมันว่าอยู่ระหว่างแน่ๆไผ่ตีด้านซ้ายแต่ผมตีระหว่างระหว่างก็คือเป็นเป็นวงน้ำนะมวลน้ำอยู่นะครับปลามันก็คว้าเลยถึงแม้กระดี่ตัวนี้ยังไม่ทำสีก็ตามแต่มันเป็น นักล่านักล่าที่แบบคว้ามาเห็นอะไรแวบๆมานะครับตัวนี้กระดี่ตัวใหม่ยังไม่ทำสีเอามาทดสอบวันนี้ก็เนี่ยได้เลยนะครับ มันก็เป็นปลาที่ค่อนข้างจะเป็น opportunistic hunter คือแบบเห็นปุ๊บอะกินเลยล่าเลยนะครับก็เป็นเหยื่อที่ไม่ทำสีก็กินเหยื่ออะไรที่ action โดนอะกินทั้งนั้น <laughs> เพราะมันอยู่ในจุดจุดที่ปลามันจะล่านะครับ ต้นน้ำนักล่าอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นเทพของต้นน้ำเลยกระสูบ โอเค
เอาอะไรวะ
อ่ะพี่พี่เฉยๆพี่เฉยๆ
อือฮึ
อ่ะเอาเอาโกโปรมา เอายัง อ่า ไปแล้ว
เดินไปข้างหน้า บีบให้มันไปขึ้นข้างหน้า สี่สิบห้าองศาดีสุด
โอ้มันลึกจริงเว้ยตรงนี้ไม่น่าการยิงไม่ถึงเลย
มันถึงเป็นวังมันถึงเป็นจุดที่ปลาใหญ่ฮะ
ต่อไงพี่เอก ไม่ต่อไง
นั่นแหละชิดขอบไปเลยเดินลุยโคลนไปเลย
เท่
แค่ตรงที่เรายืนน่ะมันเป็นโคลนเยอะ
ใช่แล้วไม่เรียบด้วย
แล้วพอเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงก็จะเป็นโคลนแต่ ก็เยอะเหมือนเดิม
ใช่ประเด็นคือไม่เรียบเลย
ไอ้ยักษ์มันจะมาได้วันนี้
ได้ได้เดินชิดริมมาง่ายเดินน้ำไม่น้ำตื้น
เอ้ยอ่ะ เฮ้เปลี่ยนเหยื่อให้กายเหอะ
ตีไม่ถึงก็มา
เอาไปให้ถึงก่อนตอนเนี้ย
ไม่
กายขึ้นกองนั้นเดินบนบกได้เลย
ไม่ไอ้ไอ้
ขึ้นกองนั้นขึ้นบนบกเดินบกเลยเดินแห้งเลย
ไอ้ที่กลัวตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ กลัวของกายกินอะแล้วแม่งระเบิดเลย
อ๋อ
สายเป็นขุยอยู่ตรงกลางอะ
เบรกอ่อนไหมนี่ก็อ่อนเหมือนกันสายเก่าแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็นรอยแล้วอะ
ก็ยังจะอุตส่าห์ล้ม <laughs> ขึ้น ขึ้น ดันใส่รองเท้าสองคู่ไง ทางนี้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 ปลาอยู่ข้างบนนี่มาเดี๋ยวชี้จุดให้
อ๋อ
เหยื่ออะไรอ่ะ
โมฮอค
กายลองซ้อมตีก่อนนี่
ไก่ซอมบี้เลย เหี้ยมึงดูถูก
เคลียร์สายในรอบทิ้งอ่ะตีไปข้างหน้าไกลๆแล้วลอง
มันตีแล้วเมื่อกี้เคลียร์แล้ว
อะไรนะ
อ๋อ
อ่ะ
โอ้โห
ไป
มันนี่ด้วย สายมันตีเกลียวมันไม่ไม่ไม่กูเห็นแล้วแบบมันคาลูกตาเลยมันตรงมาตรงมา
นะ
ทำไมมัน
ยื่นยื่นไปคันไป
อ่ะ
ยื่นไปคันไป
มันเป็นทั้งรอกทั้งคันนั่นแหละมันเป็น
ทำไมสายมันตีเกี่ยววะ roller ไม่นี่ roller ไม่ทำงาน
เออมันมันเป็นทุกอย่างเลย
เออ
มันหลายอย่างมากกาย
ทำไมฮะ
ดูดิดูสายมันตีเกลียวขนาดนี้อ่ะ
สายตีเกี่ยว roller ไม่ทำงาน roller
อ๋อ
เออทั้ง
ตาย
roller รอกทั้งทั้งคันทุกอย่างอ่ะเนี่ย
เฮ้ยปลามันตกว่ะ
มันจะทำให้ขาดเห็นไหมมันบิดเกลียวเยอะๆๆขึ้นอ่ะ
อ๋อมันจะแล้วทีนี้มันจะขาด
มันก็ขายไม่ค่อยดี
ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
น่ารักจัง
กายนั่งลง นั่งลงจับปลา
เออสู้ๆเลยสู้ๆเท่เท่ เท่โอ้โห
ลอยเลย
นี่นี่
ระวังนะระวังนะระวังนะ
อ่าอ่า
จับเฮ้ยอย่าจับอย่างนั้นได้ยังไงอยู่บ้าเปล่า
<laughs> อันนี้นี่นี่นี่
อ่า
อ๋อเป็น sinking hook ไม่เป็นไร
อ่า
อืม
sinking hook โอเคอยู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวปล่อยเลย
โอเคเดี๋ยวไปเลยแล้วเนี่ย
ก็เอามือเนี่ย
จับปลดเลย
อ่าหาวิธีดูหาวิธีดูฝึกหน่อยฝึกหน่อยเด็กใหม่
เดี๋ยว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 
แค่จับด้านปุ๊บมันก็หลุดเลยจับจับตัวเบ็ดอ่าแล้วพลิกกลับด้าน ให้มันหลุดออกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอ่า
ไปแล้ว
เป็นการปลดเบ็ดที่ง่ายมากเพราะว่าเราใช้เบ็ดเรียกว่าจะขอทางเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีเงี้ยงนะฮะ
วันนี้ไม่แห้วแล้ว
<laughs>
ยอด ขอทางเดียวขอทางน้ำกับปลานะครับ
แม่งตาย
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ละ เออได้ เอาอีกไหม
ไอพีเอมันถ่ายหลักฐาน ไปดำตรงนั้นก็มีนะ
ไม่มีมีทรายอย่างนั้นแหละมันไม่ได้มันไม่ใช่จะเจอด้วยมันเจอแค่แบบ
ไปดีกว่า ไม่ได้สายที่ขาวอ่ะไอ้ รากกล้วยนั่นก็กินอร่อยเนี่ย
อันอันนี้มันตัวเล็ก ไอ้พันธุ์อร่อยคือตัวใหญ่ ที่ใจจะว่าเดียว คือ
โอ้ยพี่เอ จม เร็วช่วยถังเร็ว
เอาน้ำมา
ไม่หรอกที่นี่มันน่าจะมีเยอะแหละแต่ว่า ถ้าไม่ถ้าไม่ตั้งใจหาจะเห็นได้ยังไง
ไม่มาจากน้ำเลยผมว่าเพราะพวกนี้ปกติอยู่ข้างบนเลย
ตัว เหรอ
ไม่รู้นะผมว่ามันไม่ได้เจอง่ายๆตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเหยื่อปลาไง
อืมตัวเซนเดียวไงสองเซน
เนี่ยสองเซน
อืม
สองเซนครึ่ง ไม่เกินสามเซน ชนิดนี้ ไปเหยื่ออะไรเงี้ยพร้อมยัง หนึ่งสอง ท่าอะไรของมันวะ
<laughs> ไม่ค่อยพระเอกเท่าไหร่เลยว่ะ
กลัว กลัวมันปั๊ม
<laughs>
ใช้ได้อยู่นะฮะนี้โด